สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมเพื่อสังคม Shell Skin ผลิตภัณฑ์สครับผิวจากเปลือกหอยค่ะ แนวคิดที่มาของผลิตภัณฑ์และการแก้ไขปัญหา เปลือกหอย เป็นขยะจากอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอาหาร ซึ่งในแต่ละปีมีเปลือกหอยจำนวน เจ็ด ล้านตันที่ถูกทิ้ง และส่วนใหญ่จะถูกนำไปฝังกลบ เปลือกหอยเป็นขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะ เป็นมลพิษทั้งบนบกและในน้ำ จึงต้องมีการใช้ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานมากในการกำจัดเปลือกหอย แต่ร้อยละ เก้าสิบห้า ของเปลือกหอยจะมีแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายอุตสาหกรรมค่ะ ดังนั้น Shell Skin ผลิตภัณฑ์สครับผิว จึงมีการพัฒนากระบวนการแปรรูปเปลือกหอย นำมาใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมเวชสำอาง โดยใช้ทดแทนไมโครพลาสติกในผลิตภัณฑ์สครับผิว จากการนำไบโอแคลเซียมคาร์บอเนตที่สามารถสกัดได้ในเปลือกหอย ด้วยกระบวนการที่ใช้พลังงานต่ำ และไม่ก่อให้เกิดของเสีย ซึ่งการแปรรูปเปลือกหอย เป็นวิธีที่จะสามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้ค่ะ ความสอดคล้องกับ บี ซี จี Shell Skin ผลิตภัณฑ์สครับผิว เป็นการสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เน้นการแปรรูปของเสียให้เป็นแหล่งรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มจากการนำเปลือกหอยกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ รวมทั้งเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในการใช้ทรัพยากรของประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังเป็นการแก้ไขปัญหาขยะจากเปลือกหอยที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ Shell Skin ผลิตภัณฑ์สครับผิว นำมาใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมเวชสำอาง จากการนำไบโอแคลเซียมคาร์บอเนตที่สามารถสกัดได้ในเปลือกหอย ด้วยกระบวนการที่ใช้พลังงานต่ำ และเป็นการสนับสนุนกลไก Zero Waste ที่จะสามารถรักษาสิ่งแวดล้อม และเกิดการแปรรูปขยะเหลือทิ้ง ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงได้ค่ะ รายชื่อกลุ่มนะคะ หกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นางสาวกันธมณีแย้มอ่วม หกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกหก นางสาวนิชาพัฒน์ยงยืน หกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นางสาวจิรัชยารุ่งคำ หกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสอง นางสาวนิซูเรีย ฮายีนิมะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ